บ
สวัสดีครับมาพ่อไอ้แล้วครับมื้อนี้ได้ตำบักถั่วกับปลาแห้งทอดนะครับ เป็นปลาช่อนกับปลาดุกมาเลยครับแซ่บๆกัน
แซ่บๆเหมือนกันครับ
ลุยเลยคำเข่าใหญ่ๆเฟียมหิวเข่าแห้งมื้อนี้
อืม อืม ทอดแบบกรอบๆนะครับ
อืม อืม ผักกับกันเลย ต้นทานตะวันอ่อน กับ ไอ้ ผักหนอก อืม บ้านเฮาเอิ้นปลาคอนั่นเนาะ อืม อืม
ขึ้นได้ปลาดุก
เนาะ
ครับ ก็นัวปลาคอ
อืม ปลาคอแล้วนี่ พ่อใหญ่แล้วไปหา พ่อใหญ่แล้วตากแดดตากแห้งไว้มันได้หลาย อืม อืมเสียงนกหยังวะปี๊ดปี๊ด
มันคุยแบบ
อืม มันอยู่ป่า มีนกหลาย <laughs> หลายสายพันธุ์ แต่ช่วงนี้บ่ได้ยินเสียงนกอันกะเว้า มาแรกๆได้ยินเสียง
มา
เออ
หมีละมั้ง
อืม นี่ก็ปลาคอด้วยนะ ปลาคอหน่อย บ่แม่นแล้วก็เลยปลาดุก <laughs> เบิ่งผิด ปลาคอมันตัวแดงๆเอาแดง
เพิ่นมักปลาดุกนะมันกรอบ
มันเป็นปลาดุกน้อย เคี่ยวได้เบิดเลย ทั้งก้าง
ยำบดกล้อง
พี่ เนาะเสียงแปลกๆ
อืม
นั่นมา เสียงนกอย่างบ่
พ่อไปค้นหาเบิ่งเนี่ยนกหยัง
แต่อยู่บ้านเขาเอิ้นนกปีดติ
มา
นกปีด ให้ลองห้องแห้งขึ้น <laughs> สงสัยอยากออกกล้อง <laughs> ภาษาทางการเขาเอิ้นนกอิหยังบ่รู้จักนะ ตำบักถั่วขายดีไหม
อืม ข้าวเดียวสิเบิดล่ะ
อืม เดี๋ยวจำน้ำแซ่บบ่แซ่บของเพิ่ม
พอกินยามใดจ้ำน้ำตลอด
อืม มันบ่ได้จำขาดหยังไปจักอย่าง
อืม
อืม
บ่มีตอนก็จ้ำเอาบ่พ่อ
อืม เบิดตอนเนาะ หือเป็นหยัง ถือคัดบ่
บ่แม่น
การลิ้นเจ้าของแซ่บหลาย <laughs> เหมือนเพื่อน ตำหุ่งดีพี่ ผักมันโปกไว้
ก็บ่เห็น
มันกินมันแซ่บไปนะ นี่ ไป กินมาเนาะ ริมเลยสิพากันไปเด้อครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องแม่นิ่มพากินด้วยครับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ